ให้คนกีวาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับรายการ Super Robot World กันอีกครั้งในตอนที่ สี่ นี้นะครับเราจะมาพูดถึงหนึ่งใน Super Robot ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับในจักรวาลของมาชินก้านะฮะซึ่ง Super Robot ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ MazinKaiser นั่นเองนะครับโดยเรื่องราวของ MazinKaiser ในคลิปนี้จะเป็นยังไงก็เชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ MazinKaiser นักบินหลักคาบุโตะโคจิโดย MazinKaiser นะครับเป็นร่างอัปเกรดของมาชินก้า Z นะฮะซึ่งเดิมสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น original ตัวละครในเกม Super Robot War F Final นะครับแต่ด้วยความนิยมนะครับทำให้ต่อมาได้มี โอ วี เอ เป็นของตัวเองนะครับและยังมีภาคแยกเป็นมังงะอีกประมาณ สองถึงสาม เรื่องนะครับโดยตามที่คาบุโตะจูโซได้อธิบายไว้นะครับในขณะที่ Z สามารถทำให้ผู้บังคับเนี่ยเป็นได้ทั้งเทพและปีศาจนะครับและโดยพลังของ MazinKaiser เนี่ยสามารถชนะได้แม้กระทั่งเทพและพิชิตได้แม้กระทั่งปีศาจนะครับโดย MazinKaiser นั้นตัวใหญ่กว่าตัว Z และก็เกรดเพียงไม่กี่เมตรนะครับนอกจากนี้ยังมีรูปลักษณ์ที่เป็นหุ้มก่อหนาและมีรูปร่างเหมือนมนุษย์หน้าอกอของไคเซอร์เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัว Z อยู่นะครับโดยเรื่องราวของMazinKaiser ในเกม Super Robot War F Final นั้น MazinKaiser คือมาชินก้า Z วิวัฒนาการโดยใช้พลังงานเกตเตอร์นั่นเองนะครับส่วนในไทม์ไลน์ของ Super Robot War Alpha MazinKaiser คือมาชินก้าดั้งเดิมที่เป็นรุ่นก่อนมาชินก้า Z และก็เกตมาชินก้านะครับแต่ด้วยความที่คาบุโตะจูโซเนี่ยคิดว่ามันมีพลังมากเกินไปและอันตรายนะครับก็เลยเอามันเนี่ยไปเก็บไว้นะครับไปผนึกไว้ที่โรงเก็บนะครับและในที่สุดคาบุโตะโคจิก็ได้มาเจอกับไคเซอร์นะครับในสภาพวิกฤตเนาะคาบุโตะโคจิก็เลยขึ้นมาบังคับไคเซอร์นะครับในขณะที่มาชินก้า Z เนี่ยอยู่ในอยู่ในระหว่างซ่อมแซมนะครับแล้วก็ถูกโจมตีโดยกองทัพมิเคเน่นะครับโดยเกรทมาชินเกอร์รุ่นผลิตจำนวนมากนะฮะโดย MazinKaiser ของเวอร์ชัน Super Robot War Alpha นี้นะครับจะมีทั้งหมดสามโหมดนั่นก็คือโหมด Demon ก็คือโหมดอาอาคุนะฮะหรือปีศาจนะช่วยให้ไคเซอร์สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวมันเองโดยไม่ต้องมีไคเซอร์ไคเดอร์นะอ่ะฮะ แล้วก็โหมดตัว Z นะฮะตรงหน้าอกจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ตัว Z โดยเป็นโหมดที่นักบินปกตินะครับหรือก็คือเป็นโหมดที่ไคเซอร์เนี่ยจะรวมกับยานไพเดอร์ไคเซอร์นะฮะ ก็ให้คนบังคับนั่นแหละ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับซึ่งยังไม่ได้มีการพูดถึงอะไรเยอะก็คือโหมดอ่าคามินะหรือคือโหมดพระเจ้า อ่าแต่ในบทสนทนาของเกมเนี่ยบอกไว้แค่ว่าตัวโหมดพระเจ้าของมาชินไคเซอร์ในเกม Super Robot Wars Alpha เนี่ย มีพลัง เทียบเท่ากับชินเกเตอร์โรโบที่ใช้พลังงานเต็มที่นั่นเองนะฮะ และใน Super Robot War X นะฮะไคเซอร์ได้กลับมาในดีไซน์ดั้งเดิมของ Super Robot War F Final นะฮะและก็ได้มีองค์ประกอบหลายๆอย่างของไคเซอร์ในภาคอัลฟามาผสมบ้างนะฮะแต่ดีไซน์หลักก็เป็นของภาค ตัวเก่าของ F Final นะฮะ แล้วก็ มาชินไคเซอร์ตัวนี้นะครับได้ เป็นมาชินไคเซอร์ที่โคจิได้รับจากซีอุสนะฮะเพื่อที่จะเผชิญหน้าและใช้ต่อสู้กับชินมาชินก้าซีโร่นั่นเองนะครับ ในฐานะที่มาชินไคเซอร์นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่มีความคล้ายกับมาชินก้าแซดมาชินไคเซอร์เลยมาพร้อมกับอาวุธมาตรฐานของมาชินก้าทั้งหมดนะฮะทั้ง Rocket Punch และการโจมตีแบบ Breath Fire นะฮะ เล่งท่าไม้ตายและอาวุธที่ติดอยู่ของมาชินไคเซอร์ก็จะมีทั้งหมดดังนี้นะฮะ ลำแสงโฟตอนเช่นเดียวกับมาชินก้าแซดมาชินไคเซอร์สามารถปล่อยพลังงานโฟตอนออกจากดวงตาได้โดยจะความรุนแรงของพลังงานลำแสงโฟตอนของมาชินไคเซอร์นั้นจะมีความรุนแรงมากกว่าของมาชินก้านั่นเองนะฮะ ลัสทอร์นาโด มาชินไคเซอร์จะยิงพายุทอร์นาโดกำลังสูงสามลูกที่มีอานุภาพที่กัดกร่อนมาพร้อมกับลมแรงออกจากปาก กิกันโต Missile เป็นขีปนาวุธที่มาชินไคเซอร์จะปล่อยออกมาจากช่วงลำตัวของมาชินไคเซอร์นั่นเองนะฮะ Turbo Smasher Punch เป็นการโจมตีแบบ Rocket Punch คล้ายกับ Red Drill Crusher Punch แต่มีพลังมากโจมตีมากกว่านะฮะ Fire Blaster เป็นการปล่อยพลังงานความร้อนออกมาจากขี้ตรงบริเวณหน้าอก ตามเวอร์ชั่นมังงะนะฮะ ความรุนแรงของมันน่ะสามารถเผาผลาญได้แม้กระทั่งแกนโลกได้ Kaiser Blade ดาบขนาดใหญ่ที่ออกมาจากสัญลักษณ์ตรงบริเวณหน้าอกของมาชินก้าแซดอาวุธนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพลังที่แท้จริงของไคเซอร์ ซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาเมื่อโคจิต่อสู้กับร่างใหม่ของบารอนอาชูล่านั่นก็คือเฮลคิงกอร์ดอนนะฮะ อาวุธนี้ มีชื่อว่า Final Kaiser Blade และ Kaiser Sword ในสื่ออื่นๆ เพื่อแยกความแตกต่างระหว่าง Shoulder Slicer ของ โอ วี เอ เวอร์ชันนะ หรือคือในเวอร์ชัน Movie นั่นเอง สแคนเดอร์คัตเตอร์ลัมบูเป็นอ่ามาชินไคเซอร์จะบินด้วยความเร็วสูง และฟันศัตรูหลายๆตัวด้วยสแคนเดอร์ที่ติดอยู่ด้านหลังนะใช้ในเวอร์ชั่นมังงะเท่านั้นนะฮะ ไคเซอร์โนวามาชินไคเซอร์สามารถปลดปล่อยพลังงานโฟตอนจำนวนมหาศาลออกมาจากร่างกาย ในคราวเดียว และปลดปล่อยจนทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ใช้ในเวอร์ชั่นมังงะและในเวอร์ชั่นวิดีโอเกมเท่านั้นนะฮะ มาชินดับเบิลเอ็มเพอเรอร์สไตรค์ เป็นท่าโจมตีประสานของมาชินเอ็มเพอเรอร์ จี และก็มาชินไคเซอร์นะ ใช้เฉพาะใน Super Robot War X เท่านั้นนะครับ นอกจากมาชินไคเซอร์จะมีอาวุธที่ติดอยู่มากมายที่ตัวแล้ว มาชินไคเซอร์ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมอย่างไคเซอร์สแคนเดอร์ เช่นเดียวกับมาชินกาแซด มาชินไคเซอร์ไม่สามารถบินได้ด้วยพลังของตัวมันเอง เมื่อโคจิถูกโยนลงไปที่ภูเขาไฟฟูจิที่เพิ่งสร้างใหม่ใน โอ วี เอ จุนและคนอื่นในสถาบันวิจัยพลังงานโฟตอนก็ได้พบกับไคเซอร์สแคนเดอร์และส่งไปเพื่อช่วยโคจิ ไคเซอร์สแคนเดอร์สามารถ รวมเป็นหนึ่งกับมาชินไคเซอร์ได้ทำให้มาชินไคเซอร์นั้นสามารถบินได้นะฮะ ในแต่ในเวอร์ชั่นของ Super Robot War F Final มาชินไคเซอร์มีสแคนเดอร์ติดอยู่ในตัวมันนะฮะ เหมือนกับเกรทมาชินก้านั่นเอง โดยเรื่องราวใน โอ วี เอ ของมาชินไคเซอร์นะครับ มาชินไคเซอร์ถูกสร้างขึ้นโดยคาบุโตะจูโซอย่างลับๆนะฮะ หลังจากที่ทุกคนคิดว่าคาบุโตะจูโซเนี่ยตายไปแล้วจากการโจมตีของบารอนอาชูล่านะฮะ โคจิเนี่ยได้มาพบแลบที่ซ่อนอยู่เมื่อยานโฮเวอร์ไพเดอร์เนี่ยพุ่งออกมาจากตัวมาชินก้าแซดนะฮะในระหว่างการโจมตีหรือการต่อสู้กับศูนย์จักรกลนะฮะ ที่นั่นคาบุโตะโคจิเนี่ยได้พบกับโฮโลแกรมของคาบุโตะจูโซนะฮะและคาบุโตะจูโซเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องของไคเซอร์ให้โคจิฟัง การส่งสัญญาณ หรือการแสดงภาพโฮโลแกรมสิ้นสุดลงนะฮะและโคจิก็ได้พยายามขับไคเซอร์นะแต่เมื่อถึงเวลาที่ช่วย ที่ต้องช่วยชีวิตทุกคนในสถาบันวิจัยพลังงานโฟตอนนะฮะคาบุโตะโคจิเนี่ยได้เสียสติไปในระหว่างที่ขับไคเซอร์นะฮะทำให้ ในตอนนั้นเนี่ยซายากะและก็เทสึยะเนี่ยได้พยายามเรียกเพื่อเรียกสติโคจินะฮะ จนโคจิได้ ถูกนำตัวออกมาจากมาชินไคเซอร์นะแล้วก็ถูกส่งไปที่ห้องพยาบาลนะเพื่อทำการรักษา สำหรับส่วนที่เหลือของอในซีรีส์โคจิได้ทำการเรียนรู้ในการควบคุมไคเซอร์นั่นเองนะเพื่อต่อสู้จากภัยคุกคามของด็อกเตอร์เฮลและเหล่าอสูรจักรกลของบารอนอาชูล่าในหลังจากนี้นะฮะ โดยในช่วงท้ายของซีรีส์มาชินไคเซอร์นะในขณะที่กลุ่มปีศาจอสูรจักรกลเนี่ยได้สามารถล้อมและยึดสถาบันวิจัยพลังงานโฟตอนนะฮะไคเซอร์สามารถต่อสู้กับพวกมันได้บางส่วนก่อนที่ เจ้าพวกปีศาจอสูรจักรกลเนี่ยจะได้ จับตัวมาชินไคเซอร์เนี่ยและโยนลงภูเขาไฟฟูจินะฮะ อ่าและในระหว่างที่โคจิกำลังแย่นะฮะโคจิก็ได้รับการช่วยเหลือจากไคเซอร์สแคนเดอร์นะฮะทำให้โคจินั้นสามารถออกมาจากภูเขาไฟได้นะฮะ และก็ได้ทำการต่อสู้กับพวกด็อกเตอร์เฮลที่ปราสาทนรกนั่นเองนะฮะ โดยคู่ต่อสู้ที่อยู่ที่นั่นของโคและหลังจากนั้นโคจิก็ได้ต่อสู้กับราชานรกกอร์ดอนปีศาจอสูรจักรกลขนาดมหึมาที่บารอนอาชูล่าได้รวมร่างกับอาเจ้าพวกหน้ากากเหล็กบางตัวนะฮะการต่อสู้ไปอย่างเป็นไปอย่างยากลำบากจนกระทั่งบุคคลปริศนาที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้หยั่งรู้อดีตและมองเห็นอนาคตและเป็นผู้มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ปรากฏตัวบนหน้า interface ของมาชินไคเซอร์เพื่อเปิดเผยพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวของไคเซอร์ด้วย โคจิเลยสามารถดึงไคเซอร์เบลดออกมาได้ ทำให้โคจินั้นสามารถต่อสู้กับราชานรกกอร์ดอนได้อย่างสูสีและในที่สุดโคจิก็สามารถเอาชนะมาได้นะฮะและในระหว่างที่ด็อกเตอร์เฮลพยายามหนีอยู่นั้นจากแรงระเบิดของฐานทัพก็ทำให้ด็อกเตอร์เฮลเนี่ยตายไปด้วยนะฮะ หลังจากนั้นโคจิก็ได้หนีออกมาจาก เกาะที่ระเบิดอยู่ด้วยไคเซอร์สแคนเดอร์และก็เป็นอันจบของ ซีรีส์มาชินไคเซอร์นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของราชันหุ่นกายสิทธิ์มาชินไคเซอร์ถ้าเกิดว่าข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในอ่า Super Robot World ตอนหน้านะครับก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย่